แมวน้ำยักษ์หลงทางโผล่กลางเมือง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อต่างประเทศมีการโพสต์คลิปแมวน้ำขนาดใหญ่โผล่มาทักทายชาวเมืองเปอร์โตซิเน่ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของชิลี โดยน้องค่อยๆคลานไปตามท้องถนนในเมือง คาดว่าน่าจะหลงทางจากทะเลขึ้นมาบนบก และหาทางกลับไม่เจอ ซึ่งชาวเมืองและเจ้าหน้าที่กองทัพเรือจึงต้องจับมือกันในภารกิจต้อนเจ้าแมวน้ำยักษ์ตัวนี้กลับลงสู่ทะเล โดยการใช้พลาสติกดำกั้นสองฝั่ง ช่วยให้เจ้าแมวน้ำไม่ออกนอกเส้นทาง และคลานลงสู่ทะเลอย่างปลอดภัยในที่สุด
En varios pasajes de el barrio alto de Puerto Cisne. El trabajo, mientras tanto, los vecinos han hecho este esfuerzo para poder